เป็นแบบนี้เราบอกเขาก่อนไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะรับ
น้ำ คลินิกคู่ใจ
ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเออปัญหามันมีจริงๆแต่เขาบอกเขาทำงานได้เราทำงานเขาได้ก็โอเคแต่ทำงานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไว้เรื่องหน้า
ฉันพาลูกมาที่นี่ตลอดฉันก็เหมือนกัน ที่นี่ดูแลเด็กๆดีมากเลย คุณหมอก็รักเด็กๆด้วย
ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเดือนตุลาก็จะทยอย on แล้วครับดอกไม้ก็ on มอซ่อนผีแล้วก็รักหน้าเป็ดโง่ก็ทยอย
ได้ยินว่าหมอไม่มีลูก เลยเอาใจใส่เด็กๆเป็นพิเศษ
on หมด ครับผมเดือนนั้นเป็นเดือนของจริง
ตายจริงเหรอ ซุบซิบซุบซิบ
เลยพี่แจ๊คพี่แจ๊คก็รู้ว่าผมถ่ายนางแบบกับเขา
หมอสองสามีภรรยาแต่งงานมานานแต่ยังไม่มีลูก
ใช่แล้วก็แต่คนอาจจะไม่ทราบ ว่าได้นางแบบยังไม่ on แล้วก็ โปรโมทนะก็ไม่ได้โปรโมทอะไรนะครับ
เด็กคนนั้นสินะ
แล้วก็ผมก็
วันนี้เด็กๆน่ารักจังนะคะ
ทราบถามแต่ว่าตั้งแต่เขาถ่ายละครว่าเขาต้องรีน้ำหนัก
ใช่
ดูแล นั่นแหละ ผอมลงแล้วผอมลงแล้วสวยขึ้นซึ่งลักษณะของคนที่รู้จักกันแล้วก็ต้องไปชมกันเออเธอสวยขึ้นนะแต่คนไม่ทราบว่ารู้จักกันก็เลยแบบคิดว่าเราไป
พรุ่งนี้ฉันจะไปวัดอีกครั้ง อีกแล้วเหรอ ฉันจะไปขอ จนกว่าจะได้
อะไรหรือเปล่า
ฉันอยากมีลูกจริงๆนะคะ
ใช่นะครับก็คือเหมือนพวกโรงงานอย่างคิมเบอร์รี่หรืออะไรคนอื่นที่ผมไปแซวเม้นกันปกติ
ผมจะไปด้วย สองสามีภรรยาชอบเข้าวัดเพื่ออธิษฐานขอพรจากพระพุทธรูป ขอลูกสักคนให้เราด้วยเถิด คลินิกคู่ใจ เชิญคนต่อไปครับ อ้าว หลวงพ่อ เจริญพร หลวงพ่อเป็นอะไรมาครับ อาตมาไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แค่มาบอกโยมว่าอะไรหรอครับ ไม่ใช่ในไม่ช้าโยมและภรรยาจะมีลูก จริงเหรอครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำอย่างเคร่งครัด เรื่องสุขอาจกลายเป็นเรื่องเศร้าครั้งใหญ่ ห้ามให้เด็กเข้าใกล้บ่อน้ำหรือแหล่งน้ำเด็ดขาด จำคำให้ดี อะไรนะครับหลวงพ่อ ต่อมา หรือว่า โทรจากแผนกสูติเวช ผลการตรวจบอกว่าคุณตั้งครรภ์ ที่รักฉันท้องแล้ว หา ฉันไม่อยากเชื่อเลย ปีต่อมาสองสามีภรรยาได้ลูกสาวที่น่ารัก แต่โชคร้าย ลูกเกิดมาเดินไม่ได้ แต่ฉันก็ดีใจมากที่มีลูก เราต้องเลี้ยงลูกให้ดีๆนะ
มันเรียกแล้วไปเปิดประตูให้มัน
สองสามีภรรยาเฝ้าดูลูกตลอดเวลา พ่อคะ ไปดูน้ำพุใกล้ๆ อย่าเลยลูก กระทั่งเด็กสาวอายุได้13 ปี เจน พรุ่งนี้วันเกิดนะ ลูกอยากได้อะไรเป็นของขวัญจ๊ะ ตามใจหนูเหรอคะ จ้า บอกมาได้เลย พ่อคะแม่คะ หนูอยากไปทะเล ทะเล ไม่ได้ลูกห้ามเข้าใกล้น้ำนะ
ปีโป้ออกมา
หนูอยากเห็นทะเลกับตานี่คะ ถ้าไม่ได้ว่ายน้ำคงไม่เป็นไร โอเค งั้นเราไปเที่ยวทะเลกัน
คือเขาเลือกที่จะปิดบังมาตลอดคบกับเราโดยปิดบังมาตลอดค่ะ
ชา ว้าวสวยจังสดชื่นกว่าที่คิดอีก <laughs> ลูกคงดีใจมาก
แล้วก็สถานะก็คือไม่ชัดเจนแต่ณตอนนี้วันนี้ก็คือชัดเจนแล้วว่า
วิวทะเลสวยนะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วทุกอย่างจบลงค่ะ
ถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึกหน่อย
เหมือนเราก็ยอมรับในข้อตกลงนี้ตั้งแต่แรกถูกไหมคะ
เจนยิ้มสิลูก
ค่ะ ยอมรับ
แชะ ยิ้มให้กล้อง
หมายถึงในสถานะที่เราคบกันมา3
หน่อย
ปีโดยที่ไม่ได้ระบุสถานะ
ลูกน่ารักจริงๆชุบ
คือในส่วนนี้เราก็หมายถึงยอมรับสภาพแบบนั้น ถูกไหมคะ
ทำไมลูกยืนได้
ก็คือ ก็คบกันแหละค่ะ
ว้ายเป็นไปได้ยังไง
ใช่ค่ะคบกันนะคะ
ลูกแม่เก่งจริงๆ
เรารู้สึก ก็
จู่ๆเจนก็ลุกพรวดจากรถเข็นแล้ววิ่งลงทะเลไปทันที
ใช่ค่ะ กับเขาเพราะไม่คิดว่า เขาจะเป็นแบบนี้ก็ผิดหวังเหมือนกันที่
ลูกอย่าเจนไม่นะลูก เธอวิ่งลงไปในทะเลโดยไม่มีใครห้ามไว้ทัน
เขาเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนจะคบ
เจน
มาก่อนที่จะเป็นต้นหอมด้วยซ้ำแล้ว
เมื่อสองสามีภรรยาได้สติก็เหลือแต่รถเข็นอยู่ริมชายหาดเจนไม่กลับ
ก็เหมือนแบบ อะไรนะรู้ว่ากลับมาหาเราอีก
ใช่ค่ะ
มาอีกทั้งคู่สูญเสียลูกสาวกระทันหันจึงยัง
ค่ะ
พูดถึง
ทำใจไม่ได้ ถ้าเพียงแต่ดึงลูกไว้ เพราะไม่ฟังหลวงพ่อแท้ๆ วิดีโอล่ะคะหืม
ก็วันนี้นะคะที่มาก็เพราะว่าทางอมรินทร์นะคะให้มา
ฉันคิดถึงลูกเหลือเกิน จริงสิเราถ่ายวิดีโอไว้นี่
ในวันนี้นะคะฝนก็เลยมาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ถ่ายไว้ชัดหรือเปล่านะ ไหนดูซิ เจน เจนลูกแม่ นี่ไงจู่ๆเจนก็ลุกขึ้นยืน ว้ายนั่นใครน่ะ
ก็ยังคบกับต้นหอมอยู่
คราว เจน เจนลูกแม่ เอาลูกฉันคืนมา จบแล้วนะคะ เรื่องผีผีรอบโลก ผีโรงพยาบาลนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ติดตามผีอังกฤษด้วยนะคะ ตอน อะไรจำไม่ได้แป๊ว